สวัสดีเจ้า พบรักที่หัวลำโพง เป็น หมอลำเจ้าเป็นอันหยังเปิ้นฮ้องว่าหยังทางภาคอีสานนะเจ้าป้าลำยวนบ่ค่อยรู้จักอะเจ้าเพลงนี้กำลังฮิตกำลังดังเจ้า อันนี้ป้ายวนมาในเวอร์ชันของ ศิริพรอำไพพงษ์เจ้า พบรักที่หัวลำโพง มาเด้อเจ้ามาฟังคนเหนือลำเจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเน้อเจ้าคนเหนือลิ้นมันจะแข็งเจ้า แต่ เป็นความชอบส่วนตัวเจ้า ชอบเจ้าชอบลูกทุ่งอีสาน ขอพี่น้องอีสานคอมเมนต์ด้วยเน้อเจ้าเป็นจะได้เจ้าป้ายวนฮ้องหมอลำคนเหนือฮ้องหมอลำเจ้า
โอ้ยเด้ชายจากสวนยาลาอีสานพันคงอยู่ที่หัวลำโพงน้องหูจักมักพี่สถานีรถลวงความเว้าสั่งลาโอกาสหน้ามาพบสมหมายสาวน้องคายสัญญาพี่จากคราวนั้นพบกันและกลางวันแสกๆพบกันและกลางวันแสกๆพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพงจากไกลแล้วหัวใจมันคงมันมาเสริมส่งรักคงไม่จางข้างสองเส้นเป็นคือสองหักย้ำรถจักรเล่นล่องใจน้องลองลอยรถไฟคอยเคลื่อนไต่ใช้เขาคือดังมีสองเฮาไต่เขาเคียงคู่ผู้เขาซ้อนสีคิ้วเขาซ้อนนอนซ้อนเด้อพี่แน่ใช่เอ้ยใช่ผู้มีรักยิ้มพิมพ์แย้มแจ่มใส รถไฟวิ่งไปบรรจบ รถไฟวิ่งไปบรรจบสองเรานัดพบอยู่ที่หัวลำโพงรถย้ายสายใจเสื่อมโยงสาวลำน้ำโขงลาวทรงหนองคายสายมุนเชื่อมลำซีไหลทรงจุดแม่โขงท่าน้ำทะเลลำใหญ่หลวงลากน้องลวงไหลลวงน้องโขงลงบรรจบอุบลคนหักคืออายสายมุนโค้งหนุ่มอุบลคงเจียมคือสีเยี่ยมสียิงพี่ชายเอ้ยสาวรำซีเพิ่นสิงสำลืมน้องแม่โขงคิ้วโก่งวงแขนแผ่นไผ่ คิ้วโก่งวงแขนแผ่นไผ่น้องอยากเคียงใกล้สองแก้มจูนพูนยังแต่หนุ่มลำน้ำมูลยังแต่หนุ่มลำน้ำมูลพี่ไปหลงเทิดทูนสาวลำน้ำชีมีแฟนซ้อนอย่าลืมหาดดอนส่วนยาท่าเรือสาวบ้านเหนือสะอื่นยืนจ้องสองทางฟ้าห้องปังฟ้าฟางเวียงจันทน์มันคือเสียงสายครวญด่วนมาหาน้องสองเอ้ยสองสองเอ้ยสองสองเฮาพรากจากที่หัวลำโพงมาหลงลืมง่ายรถไฟไกลอาจลากมาโคลาสั่งควางรถแล่นรวมสายรักสายทางแยกกันไปคนทางห่างกันคนกลำลำมุนคงคงเอ้ยน้ำแบงหัวอย่าใช้อย่าแรงคือมุนแห่งพังแพ้ว สำเนียงเสียงบุตรรถดังแววสำเนียงเสียงบุตรรถดังแววต้องจากกันแล้วหนุ่มลำน้ำมูลแม่คงสั่งลาดูนหนุ่มเมืองดอกคูณอย่าลืมสิ้นสัญญาอะไรจงสองมือบายบายใช่คือโบโกดาลาลังห่างเมินอุดรถเอินห้องสั่งสถานีก็ยังมีธงเขียวโบกลาน้ำไทยใจลุ่มน้องน้องคายท่าเดือยามเมื่อหอดบ้านก็ลืมลาคู่ครองอูดรถกองห้องสั่งยืนงงอูดรถกองห้องสั่งยืนงงอย่าลืมหัวลำโพงฮักเขาเด้ออายฮักเขาเด้ออาย